ขอโทษจ้า มายกมือไหว้ๆ เฮา ขอโทษจ้า ดีมาก ดีมาก นั่นแหละ ทำผิดก็รู้จักขอโทษ ขอโทษแล้วมันก็
ขอโทษเอง
ต้มหน่อไม้ อ้าว ยายเสร็จแล้ว ต้ม
ไม่แกะไม่แกะเลย ไม่แกะเลย ไม่แกะ
หน่อไม้ไปต้ม ต้ม ต้มเสริม ต้มเสริม อะไรลูก
แกะให้
โอ้ย มีคนขโมย มีคนมาขโมยนม ไว้ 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 มอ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  เอามอมอมอ พี่น้อง เล่นของเล่น ยายกำลังเฮ็ดแมงกอก แมงก๊อก นี่ดี เจ้าเอาขากล้องมาให้ข่อยนะ อยู่ในกระเป๋านะ อันขาวๆ นะ อยู่ในกระเป๋าหลายๆ อยู่ในเฮือนจะได้บุ นั่นเห็นบ่ กินแล้วก็เล่น เล่นแล้วก็นั่น ยายกำลังปอกนี่อยู่ เพราะว่ามันระวังมันงับเด้อ มันเจ็บเด้อ มันมีหนามพร้อมเด้ มือสอยพุ้นนี่ มื้อเช้าเอาเข้าไปให้แม่ยายหนูกินแล้ว แต่ว่าลาวก็สิบ่นัวปานใด มันนัวโพดก็สิเฮ็ดให้ลาวใหม่ เฮ็ดจืดๆ จักหน่อย มันอยากสีเข้มๆ อยู่ มื้อเช้า ไปใส่อันนั้นหลาย อ่ะ ขากล้อง Thank you. อดทนหน่อยเหรอ อดทนหน่อยนะ ทนหน่อยนะคะ เนี่ย <laughs> ขาตั้งกล้องข่อยแล้วบัดนี้ อึบ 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 เออ เนี่ย ขึ้นเงือกลงได้ละ เล่นเลยลูก นานี่มันเป็นนา อีกคนอยู่เด้ผู้หนึ่ง เห็นแต่หัว เจ้าเห็นบ่ คนหนึ่ง กล้องนี้ทางอยู่ตรงนี่ละ อยู่นำกันนี่ละ อาบน้ำให้แล้วแล้วเดี๋ยวนี้ เล็กน้อยก็สินอน โอ้ย หมู่เจ้าเบิ่งนี่ เบิ่งซอยข่อยนี่ อันผู้คนก็บ่เคยเนาะ อันนี้มันสิอยู่อันนั้นเด้ เอิ้นว่าแมงหยังน้อจ้า นี่เห็นบ่ เขาเจ้าบ่เคยรู้จักก็มี อันนี้แมงกอก แต่มีบีก็ว่าบ่เคยกินเทื่อ กินแต่แมงกดกี อันนี้มันสิอยู่นำป่าอ้อย ป่ามัน ป่าอ้อยแบบมันสิเป็นไข่ใส่อยู่ก่ออ้อย จ๋า จ๋า โอ๊ะ ปั๊บ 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 อ๋อ ตัวกัดเหรอคะ คันแข้ว เอา ตาลูกอะ นี่มันสิมีตัวเถิก นี่ตัวเถิกเด้นี่ พี่น้อง นี่ตัวเถิกสิบ่ไข่ นี่ตัวเถิก บาดนี้มันสิบินมาหาตัวแม่ยามมื้อคืน มันสิออก ตัวแม่นี่สิมุดออกอยู่ นี่ตัวแม่ บาดนี้ นี่ตัวแม่เด้ บาดนี้ยามมื้อคืนหมู่ข่อยไป มันสิได้เป็นคู่จังซี่ เนี่ย มันสิไปเซิงกันจังซี่ เนี่ย <laughs> เขาเอิ้นเซิงแมงกอก นี่มันสิไปอยู่จังซี่ มันสิจับคู่ ตัวเถิกสิบินมาหาตัวแม่ คันตัวเถิกบินไปไส ตัวแม่สิออกหม่องหั้น นี่ไข่มัน โอ้ย ม่วนคือหยังนี่ ไต่แมงกอก จ้า
ลูกอม
ลูกอมเหรอลูก อ๋อ ลูกอมหมดแล้วค่ะ โอ้ย เย็นดีหลายพี่น้อง ลมเย็นเย็น เบิ่งผมข่อยปลิวลง มึงเจ้าเบิ่ง ลมเย็นดีหลาย อากาศ บรรยากาศบ่ต้องพากเลย ไม่เอาล่ะ เออ เอานมเหรอคะ โอ้ย เอานมเหรอคะ จ้า โอ้ย เอา ขึ้นมาสิบัดนี้ เขาเล่นมาสิ